สวัสดีครับเด็กๆ5/1 5/2 5/3 ทุกคนนะครับ วันว่างๆของเรานะครับ วันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนนี้ก็ไม่ว่างนะครับ เป็นเหตุให้ต้องทำวิดีโอนี้ขึ้นมาในวันเสาร์นะครับ อันนี้ชดเชยวันเสาร์นะครับคุณครูไม่อยู่ นะครับ ติดธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลย เอาไว้ให้นักเรียน ไว้ทบทวนแล้วกันนะครับ ส่วนห้องไหนที่เรียนไปแล้วก็ฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ กรณีนี้เป็นคลื่นนิ่งครับ ในห้องเรียนเราได้ทำการทดลองไปแล้วนะครับ มันจะเกิดเป็น ลูปขึ้นมา อย่างนี้เขาเรียกว่า1ลูป นะครับ นี่1ลูป อันนี้นี่2ลูป นะครับ2ลูป แน่นอนครับ3แล้วก็4ลูป แต่ละลูปนี่คือ แต่ละ การทดลองก็คือ1ลูป2ลูป3ลูป4ลูป ลักษณะเดียวกันเลย ก็คือความยาวเชือกใช้เชือกเส้นเดียวกันครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแรงตึงเชือก แรงตึงเชือกมีผลทำให้แลมด้าเปลี่ยนไป นะครับ อันนี้คือความยาวคลื่นที่ยาวที่สุดละ อันนี้ไม่เต็มลูกคลื่นครับ ถ้าเต็มลูกคลื่นจะต่อไปอีก นี่คือ1ลูก เห็นไหมครับ แต่นี่คือครึ่งลูก นะครับ เพราะฉะนั้นรูปที่2ครับ2ลูป อันนี้เต็มลูกคลื่นหน่อย นะอันนี้เต็มลูกคลื่น รูปที่3ครับ เต็มลูกคลื่นและบวกกับอีกครึ่งหนึ่งครับ นะบวกกับอีกครึ่งหนึ่ง นี้รูปที่4ครับ1ลูกคลื่น อีก1ลูกคลื่น รวมแล้วเป็น2ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปพิจารณาก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวเชือกกับ แลมด้าครับ รูปแรกเนี่ยครึ่งแลมด้าครับ L นะครับ L ครูขอเปลี่ยนปากกา L มีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน2ครับ รูปที่2ครับ L มีค่าเท่ากับอันนี้เต็มแลมด้า ก็คือแลมด้าเฉยๆนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย1ลูปคือครึ่งแลมด้า2ลูปคือ1แลมด้า นะครับ3ลูปก็คือ1แลมด้าบวกกับอีกครึ่งหนึ่ง4ลูปแน่ๆครับ2แลมด้า เพราะฉะนั้นรูปที่3ครับ L เท่ากับ1แลมด้าครับบวกกับอีกครึ่งแลมด้า ก็คือแลมด้าส่วน2นะครับ ซึ่งบวกกันแล้ว เรา ทำส่วนให้เท่ากันคูณ2เข้าข้างบนแล้วก็หาร2ข้างล่าง อย่างนี้ส่วนเหมือนกันแล้วบวกกันได้เท่ากับ3แลมด้าส่วน2โอเคนะครับ ทีนี้ รูปที่4ครับ คือ4แลมด้าครับ เราก็เขียนได้เลยว่า L เท่ากับ 4 ลูปนะครับพูดผิดครูพูดผิดนะครับ4 ลูปนะครับเท่ากับ2 lambda โอเค4 ลูปเท่ากับ2 lambda ทีนี้จากสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ L เท่ากับ lambda ส่วน2 L เท่ากับ lambda L เท่ากับ3 lambda ส่วน2และสุดท้าย L เท่ากับ2 lambda เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อย่างนี้เราจัดไม่ได้ครับเราจะต้องทำให้มันเหมือนกันหมดเราถึงจะจัดความสัมพันธ์ได้นะครับ แน่นอนครับอันแรกมีส่วน2ถ้ารูปที่2เราอยากให้มีส่วน2ด้วย เราก็แค่หาร2เข้าไปครับ แต่การหาร2อย่างนี้ ไม่ถูกต้องนะครับต้องคูณอะไรเข้าไปด้วยคูณ2เข้าไปข้างหน้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้น อันแรกนะรูปแรก1รูปนะแลมด้าส่วน2รูปที่2 2แลมด้าส่วน2รูปที่3จัดรูปไว้อยู่ในรูปส่วน2แล้วก็คือ3แลมด้าส่วน2รูปที่4ถ้าเราอยากให้มันส่วน2ด้วยเราต้องทำยังไงครับ หาร2เข้าไปแน่นอนครับการหาร2เข้าไปก็ต้องอย่าลืมคูณเข้าเพื่อให้ค่ามันยังเป็นค่าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคูณกันแล้วได้4แลมด้าส่วน2โอ้อย่างนี้เราดูง่ายมากเลยครับเพราะว่าอะไร สัมประสิทธิ์ข้างหน้าแลมด้าคือจำนวนนับครับเริ่มตั้งแต่1เลยอันนี้เขาไม่นิยมเขียนนะครับรูปแรกนะเริ่มตั้งแต่1อันนี้นะครับ ไม่นิยมเขียนแต่ครูเขียนให้แล้วว่า1แลมด้าส่วน2 2แลมด้าส่วน2 3แลมด้าส่วน2และสุดท้าย4แลมด้าส่วน2ทีนี้ครูจะไฮไลท์เลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าครับ เนี่ย1 2 3 4ถ้าดูรูปฝั่งซ้ายมือมันคือจำนวนลูปครับ มันคือจำนวนลูปดังนั้นเราเลยสรุปได้ว่าเราได้สมการหน้าตาใหม่ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของเชือกกับแลมด้าครับ L เท่ากับ n แลมด้าส่วน2ครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปหาความถี่ความถี่ก็ f เท่ากับ v ส่วน แลมด้าครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดรูป สมการนี้ใหม่ให้อยู่ในรูปของแลมด้า จัดรูปสมการข้างบนนี้นะเนี่ย จัดใหม่ครับ ให้อยู่ในรูปของแลมด้า ถ้าจัดใหม่ครูขอเอามาจัดข้างนอกครับ เอามาจัดอยู่ฝั่งนี้นะ แลมด้าครูจะมีค่าเท่ากับย้าย2ไปคูณกับ L ครับ ย้าย n มาหารครับ ดังนั้นแลมด้าหน้าตาก็เลยกลายเป็น 2L ส่วน n ครับ พอได้แลมด้าเท่ากับ 2L ส่วน n แน่นอนครับเราเอามาแทนใน สมการที่อยู่ข้างล่างที่จะหาความถี่ของคลื่นนิ่งครับ v อยู่ข้างบนเหมือนเดิม แต่แลมด้าเราก็คือ 2L เศษส่วนซ้อน n ครับ ดังนั้นกลับเศษเป็นส่วนเอาขึ้นไปข้างบนครับครูขอเขียนต่อลงมาข้างล่าง v ส่วน 2L ส่วน n อันนี้เขียนใหม่ ย้าย n ครับ กลับขึ้นไปข้างบน n ขึ้นไปข้างบนไปคูณกับ v ครับกลายเป็น nv ส่วนกี่ L ครับ 2L นี่คือความถี่ของคลื่นนิ่งครับ นิยาม n ครับ n คือจำนวนลูป มี4ลูปใส่เลข4มี3ลูปใส่เลข3มี2ลูปใส่เลข2นะครับ v ก็คือความยาว ความเร็วของคลื่นในเส้นเชือก 2L L ก็คือความยาวของเชือก2ก็เป็นค่าคงที่ที่ได้จากความสัมพันธ์ระหว่าง L กับแลมดา สมการนี้จำเป็นต้องใช้ไหมตอบตรงๆนะครับ ไม่ครับ ถ้าเราเข้าใจเราไม่ต้องจำก็ได้ แต่การจำสมการนี้เข้าไปในห้องสอบเนี่ย ข้อดีของมันก็คือเราจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น นะครับเราจะทำข้อสอบให้เร็วขึ้น ครูจะมีตัวอย่างยกให้ดูหนึ่งตัวอย่างว่าเราไม่ต้องจำ nv ส่วน 2L ก็ได้ถ้าเราเกิดเราเข้าใจหลักการของคลื่นนิ่ง นะครับแต่ถ้ามันเป็นคลื่นนิ่งที่จำนวนลูปเยอะๆ เราจะไปทำแบบวิธีปกตินั้นไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้สมการเพื่อแก้ไขปัญหาในกรณีที่มันยาก ถ้ามันง่ายเราไม่ใช้ก็ได้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ